ส่วนช่วงนี้ภูมิมีละครสนุกๆอีกเรื่องมาให้ชมกันครับ
ละครสามีชั่วคืนคืนนี้แรง พิษรักแรงหึงของความรักสี่เศร้ายังมาคุหนัก คราวนี้ฤทธิ์รักขึ้นหน้าคุณกษะ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมจับชนพรรษามาจูบกลางงานอีเวนต์ไปเลยจ้า ส่วนเมย์เดินพรวดพลาดเข้ามาเห็นจังหวะนี้พอดี เลยเปิดศึกฟาดหน้าชนพรรษาไปหนึ่งชุด
เมย์
เธอไม่ได้ร้ายกาจแบบที่ฉันคิดไว้จริงๆด้วย
เมย์พอได้แล้ว
ปล่อยปล่อยแม่
ผมผิดเองชนไม่ได้เกี่ยวด้วย
คุณไปทำเขาทำไม ไปทำเขาทำไม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ย ไปทำเขาทำไม ไปทำเขาทำไม
เมื่อกี้ฝาแฝดแน่เลยพี่
วีนมาเลยอ่ะ
เป็นคนดี เนาะเป็นคนดีนะ
อกหนาว
วืดวืด
อยู่ดีๆก็เหมือนมีคนโพล่งขึ้นมาว่าเนี่ยชนพรรษาเขาจะมาแต่งงานกับชยุทธแทน
ผมก็ ใส่เขาเต็มที่แบบ
ใส่คือใส่ตอนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่อารมณ์แบบโมโหเขาว่าเราก็เพิ่งมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งมาแล้วอยู่ๆเอาเขามาเปิดตัวอะไรแบบนี้เราก็แบบเราไม่เข้าใจว่าสรุปเธอเป็นคนยังไงกันแน่
นิสัยไม่ดีอ่ะ แย่ อันนี้คือ
เอา ละครไม่ใช่ชีวิตจริง
ให้ผู้ชมนะคะ นับนิ้วรอเลยว่าแบบฝั่งไหนจะชนะ
บอกเลยว่าคืนนี้แซ่บไม่มีแผ่ว รอชมพร้อมกันหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
พี่คุณทำอะไรกัน
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.